สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ดูต้นไม้เปลี่ยนสีเพื่อนๆเอ้ยสวยเนาะ สวยดีจอยชอบชอบ ฝั่งตรงนี้ก็สวยจ้านะ เปลี่ยนสีเปลี่ยนสันสวยสวย ในเมืองที่จอยอาศัยอยู่ก็ประมาณนี้จ้ะ เงียบๆ เพราะว่าเด็กไปโรงเรียนหมดแล้วไงทุกคน มันก็เลยเงียบแบบนี้ วันนี้จอยก็นัดกับพี่ทรายเอาไว้จ้ะ เดี๋ยวพี่ทรายมาบ้านจอยเนาะ จอยก็จะพาพี่ทรายแกงเห็ดที่จอยเก็บมาจ้ะ แกงเห็ดผึ้งเกาลัดอะจ้ะ สวยอะเพื่อนๆดอกไม้เนี่ยสวยสวยดูดิ งามงามดู สวยเนาะ สวยมากก็ชอบชอบ นู่นก็สวย สวยดีจ้ะ จอยชอบ ดอกไม้กับธรรมชาติ น่าจะ เดี๋ยวมาพี่ทรายมาถึงก็จะแกงเห็ดกินกันจ้ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆ เจอกันก็พากันทำอาหารกิน ทำแบบเมนูบ้านๆนะจ๊ะนะ แกงเห็ด แล้วก็ ประมาณนี้แหละแกงเห็ดนะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำหลายอย่าง <laughs> แกงเห็ดก็แซ่บแล้วอะจ้ะนะพูดถึงเนาะพี่ทรายเขาเป็นคนง่ายๆไงทุกคนเขาไม่ได้เป็นคนที่เรื่องมากนึกภาพออกไหมกินพากินพากันเหมือนจอยไปบ้านพี่ทรายพากินอะไรก็กินง่ายๆพี่ทรายมาบ้านจอยก็พากันกินง่ายๆนะจ้ะนะ ทางลัดของจอยฝั่งนี้ก็คือโบสถ์นะเพื่อนๆนะฝั่งตรงนี้โบสถ์ด้านหลังก็แม่น้ำจ้ะแต่ว่าจะนัดเจอกับพี่สายนี่พี่สายจะมาจอดรถตรงนี้พวกเราจะไปดูร้านไปดูของที่ร้านมือสองทุกคนนะจอยจะไปดูของที่ร้านมือสองก่อนที่จะกลับบ้านไปทำอาหารไปจ้ะใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวพี่สายก็มาเดี๋ยวก็จะโทรหาจอยอะจ้ะพี่สายก็เลือกของอยู่นู่นจ้ะส่วนใหญ่จะเป็นของฮาโลวีนจ้ะของฮาโลวีนแก้วก็ เห็นไหมพวกแก้วพวกอะไรเกี่ยวกับฮาโลวีนทั้งนั้นน่ะจ้ะ จอยจะซื้อไอ้นี่ไป ไอ้ที่กั้นประตูจ้ะ กั้นประตู
บ่เอาก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะ
ออกมาแล้วนี่เพื่อน
<laughs> อยู่คน
เออ ได้ ได้ เออ เออ ได้ละ
อยู่คนละกะตาจ้ะ
ของจอยนี่ได้แจ็คเก็ตกันฝนเพื่อนๆ ดีดี ร้านหนึ่งจ้ะ นี่ร้านนี้เพิ่งเปิดเมื่อกี้ เพิ่งเปิดเมื่อกี้นี่นะ เปิดสายจ้ะ ของมือสอง ผ้าลูกไม้ ระยิบระยับ นี่ แมงหิ่งห้อย ชุดแมงหิ่งห้อยพี่ นี่ นี่ ก็ดูดินี่ เขาพอถูกไฟแล้ว พอถูกไฟแล้วระยิบระยับเลยแมงหิ่งห้อย จริงๆ พี่ลองดูดินี่ พี่ลองใส่ดูดิ เหมือนเลยนี่ พี่ระยิบระยับ พี่ลอง
แต่มันตัวนี้มันระยิบระยับเกิน
เหมือนระยิบระยับนะ เหมือนเลย เหมือนฝูงหิ่งห้อยกำลังออกหากินกลางคืนอะ <laughs> อ่ะ เปรียบเทียบฮะ โอ้ แจ็คเก็ตตัวนี้สวยพี่ พี่ทราย ดีด้วย
หลายเดี๋ยวแจ็คเก็ต ใส่
ไซส์พี่นี่
ไซส์พี่
ไซส์พี่ สวย
หลายอย่างแล้ว จอยก็เชื่อแต่แจ็คเก็ต
หน้าหนาวไง อันนี้ก็สวยนะพี่ แต่ยาวมากเลย เหมือนหมีกำลังออกจากป่าเลยเนี่ย สีดำเนี่ย ของพี่ทรายมีละ ถ้าจอยใส่นี่เหมือนหมีออกจากป่าเลย
นี่ก็มีแล้ว คล้ายๆ แบบนี้
อันนี้ดูดิ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
สวยอยู่แบบนี้นะ
พากันเดินซื้อของเสร็จก็เข้าบ้านจ้ะ ก็จัดการเตรียมแกงเห็ดเลยจ้ะ จอยก็จะแกงเห็ดผึ้งเกาลัดที่จอยเก็บมาจากป่างวดนั้นแหละจ้ะ พอดีพี่ทรายว่างจ้ะ วันนี้ก็เลยมาหาจอย จอยก็เลยแบบ เออ ทำเมนูแกงเห็ดกันดีกว่า เพราะว่าถ้ามาแกงเห็ดนี่ก็คือแบบว่ามันมีเพื่อนกินมันจะอร่อยจ้ะ ก็จะมีพี่ทรายกินแล้วก็น้องแอนลูกสาวจอยเนาะ แล้วจอยก็จะให้พี่ทรายตำส้มตำจ้ะ เพราะมะละกอที่จอยซื้อมามันเหลือเพื่อนๆ ถ้าไม่ทำมันก็ไม่มีใครกินอ่ะเพื่อนๆนะ เพราะว่าพวกจอยถ้าอยู่กับลูกสาวก็ไม่ค่อยกินส้มตำเท่าไหร่ กินครั้งเดียวก็เบื่อเงี้ย พอดีพี่ทรายมาจ้ะ ก็เลยให้พี่ทรายจัดการตำส้มตำจ้ะ ส่วนจอยก็จัดการแกงเห็ดจ้ะ แบ่งหน้าที่กันทำเพื่อนๆ พี่ทรายตำส้ม จอยก็แกงเห็ดจ้ะ จอยก็จะแกงสไตล์ของจอยนะเพื่อนๆนะ แกงแบบน้ำใสจ้ะ ไม่ใส่ใบย่านาง ไม่ใส่น้ำย่านางอ่ะเพื่อนๆ ก็แกงสไตล์อย่างนี้ละจ้ะ จอยก็จะปรุงรสง่ายๆของจอยละจ้ะ ผงชูรส น้ำตาล แล้วก็ไอ้นี่จ้ะ น้ำปลาร้าจ้ะ ขอให้แบบว่ามีน้ำปลาร้าแบบโหน่งๆนัวๆนะเพื่อนๆเอ้ย สุดยอด นั่นแหละจ้ะ จอยก็จะใส่ฟักทองด้วยเพื่อนๆ พอดีซื้อฟักทองมา จอยก็จะเอาฟักทองใส่ด้วยจ้ะนะ แกงแบบบ้านๆจ้ะ ไม่ใส่น้ำมะขามเปียกจ้ะนะ คือแต่ละสูตรมันก็ไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะ ชอบใครชอบมันจ้ะ นี่จ้ะฟักทองพันธุ์เนี้ยมัน แต่จอยไม่รู้เด้อจ้ะว่าเขาชื่อพันธุ์เขาชื่ออะไรเพื่อนๆ จอยไปเห็นที่ในฟาร์มที่จอยไปซื้อทุกปีอะจ้ะนะ ทุกปีมันจะลูกใหญ่กว่านี้เพื่อนๆ แต่ปีเนี้ยลูกเล็กมากจ้ะนะ แต่ก็มันๆ ทั้งมันทั้งเหนียวจ้ะ พันธุ์เนี้ยอร่อยมาก กินได้ทั้งเปลือกจ้ะ เปลือกเขายังไม่แก่เพื่อนๆ จอยก็ซื้อมาหลายลูกอยู่ แล้วก็ซื้อมาเผื่อเพื่อน วันนั้นเพื่อนฝากซื้อด้วยจ้ะ จอยก็เลยซื้อมาให้เพื่อนด้วย บอกเพื่อนอยู่ว่ามันมันมาก อร่อยมากพันธุ์นี้ ลูกละ 2 ปอนด์นะจ๊ะนะ อย่างที่จอยถ่ายคลิปให้ดูนั่นแหละ จอยก็ใส่ทั้งลูกเลยจ้ะ ลูกเล็กๆ เพื่อนๆ เลยนะ นี่จ้ะ หั่นชิ้นใหญ่ๆ จ้ะ มันต้มไปแล้วมันไม่เละอะเพื่อนๆ จอยชอบฟักทองพันธุ์นี้มาก มันไม่เละ แต่ถ้าลูกสีเทาอะเพื่อนๆ นะ ต้มนานนี่เละเหมือนซุปเลยจ้ะ ล้างให้สะอาดจ้ะ จอยก็ชอบกินฟักทอง เพราะว่าฟักทองมันทำได้หลายเมนูทั้งของคาวของหวานนะเพื่อนๆ นี่จ้ะ พักไว้ จากนั้นก็นู่นน่ะใส่ในหม้อจ้ะ เนี่ย หม้อเห็ดก็กำลังเดือดๆ จ้ะ หอม พี่ชายบอก โอ้ย หอมคักหอมแน่จ้ะจอย กลิ่นนี่แบบว่าทั่วบ้านจ้ะ กลิ่นปลาร้านะเพื่อนๆ นะ ไม่ได้กลิ่นอื่นจ้ะ กลิ่นปลาร้า ส่วนพี่ชายก็อยู่อีกมุมนึงจ้ะ กำลังตำส้มมะละกออยู่จ้ะนะ แบ่งหน้าที่กันทำก็อย่างที่บอกเลยจ้ะ ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ เสร็จปุ๊บก็นั่งกินกันประมาณนี้เพื่อนๆ ตักฟองออกหน่อยจ้ะ จอยก็มีไอ้นี่ ใบแมงลักอะจ้ะ อยู่ในช่องแช่แข็ง จอยก็จะเอาออกมาใส่จ้ะ พอดีไปสวนมันไม่มีอะเพื่อนๆ ใบแมงลักของจอยมันหนาวแล้วอะ มันก็ตายนะ ก็เลยต้องเอาใบแมงลักที่ว่าอยู่ในช่องแช่แข็งอะมาใช้จ้ะ เนี่ยจ้ะ รอให้ฟักทองเขาสุกสักหน่อย เราค่อยใส่พวกผักที่ว่าเราเตรียมเอาไว้โรยหน้าเนาะเพื่อนๆ เนาะ สามีจอยเขาไม่กินเด้อเพื่อนๆ เด้อ เดี๋ยวเผื่อมีเพื่อนๆ ถามว่าสามีกินหรือเปล่าคะ ไม่กินจ้ะ พี่แอนดี้เขาไม่ชอบกินอะไรของแปลกพิสดารจ้ะ นะ ดีแล้วจ้ะ ไม่กินก็ไม่เปลืองจอยอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ ใส่ผักลงไปจ้ะ ต้นหอมแล้วก็ไอ้ใบแมงลักแช่แข็งจ้ะ หน้าตาสุกแล้วก็ประมาณนี้จ้ะ จอยก็จะเตรียมตักนะ แล้วก็ไปกินกันจ้ะ ถ้าคลิปกินก็ต้องไปดูในช่องพี่ทรายเด้อเพื่อนๆ เด้อ จอยก็นี่แหละจ้ะ แกง ตักใส่ถ้วยจ้ะ ตักเยอะๆ หอมหอมไหมเพื่อนๆ เอ้ย แล้วเห็ดผึ้งเกาลัดนะ มันจะกลิ่นไม่แรงเท่าเห็ดผึ้งหวานเพื่อนๆ จะอร่อยกว่า จอยชอบ มันกรอบ มันหอม รสชาติคล้ายๆ เห็ดโคนนะ ความรู้สึกของจอย เห็ดโคน เห็ดปวกบ้านเรานั่นแหละจ้ะ นะ ความรู้สึกของจอยนะ สำหรับคนอื่นจอยไม่รู้จ้ะ แต่ความรู้สึกของจอย ถ้าถามจอยอะ จอยก็จะบอกว่ามันคล้ายๆ แบบของบ้านเราอะเพื่อนๆ เออ เห็ดปวกนั่นแหละ เพราะจอยก็ไม่เคยกินเห็ดอย่างอื่นบ้านเราไง นอกจากเห็ดปวกเห็ดโคนอะ นี่จ้ะ ส้มตำกับผักในสวนที่จอยปลูกอะจ้ะ พวกไอ้มะเขือจ้ะนะ นี่ ตำทีนึงก็ถาดเบ้อเร่อจ้ะ มันเหลือเยอะนะเพื่อนๆ นะ ถ้าพี่สายไม่มานี่ก็ไม่ได้กินกันน่ะ จอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้า บ๊ายบายจ้า